ก็กราบสวัสดีกันนะครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เราจะเอาชีวิตรอดยุคกลางจักรวรรดิยุคกลางดาวดา ไม่ได้100 วันจริงๆแต่ก็100 วันกันแล้วกัน ก็ไปร้อยกันเลย What the hell? เอ๊ะ What the hell? What the ฉลาม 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 no ฉลาม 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 no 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 ฉลาม กูเหลี่ยมแฮะ ว้า God. What the hell is that? ดาบโอเวอร์ลอด แตก ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยขนมปังซากหนู เฮ้ากูได้ซากหนู ไอ้เหี้ยกูได้ซากหนูสัตว์ ไอ้เหี้ยอัศวิน สัตว์อัศวิน เหี้ยอัศวิน อัศวินขั้นไหนเนี่ยตีกูโคตรแรงสัตว์ คือดับเพชรด้วยกูเห็น อัศวินจิ๋ว โอ้ ตายซะ เลิกเถอะขอร้องนะ เวียน ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว ไปตายซะอัศวิน ไป ตาย ไป ตาย อัศวิน ไป ตาย โอ้ โห ซอส อันนี้มหาโคตรโกง เก็บก็ นอนกันเลยหลับปุ๋ย ดิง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  โอ้ ก็ดีเหมือนกันนะ ก็ดี บดีกูเลม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซอดดาว ซอดดาวสเตย์อะได้อะได้อะได้ โทษกูเลม มา อะได้ อะได้ A domination a nomination a nomination ขอบคุณ มึง อย่าเพิ่งแตกนะ เก็บอาวุธเก็บอาวุธ เก็บหมด Adobation ได้มา2 อันแล้วก็อย่างน้อยก็ยังดี หมูทอดกรอบ อยู่บ้านนี้ โอ้ย โอ้ขนมปังดีนะ เอานี้ด้วยอันนี้เก็บไว้อาจจะได้ใช้ดาบเก็บไว้ชุดก่อนนี่ใส่เลย ต่อไปนี่จะ มันจะมีของในบ้าน เฮ้ยดีนะ เข็มทิศบอกเวลาก็ยังดี เก็บไป ขนมปังด้วย กูมาแล้วพวกอัศวินเน่าๆ โอ้โห damage 25โอ้โหโคตรแรง โอ้โหแรงมากโอ้โหโคตรแรง damage 25โคตรแรง โอ้โหแรงมากแรงเกินแรงเกิน แรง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 ใจ มาดิอัศวิน มาดิกูมีดาบเทพเว้ยกูมีดาบเทพอ่ะ <laughs> ตายไปกี่นัดเองกูมีดาบเทพอ่ะมึงเคยเห็นไหม ดาบเทพ โอ้ยออก ปิ้ว ไปตายซะ โอ้ โอ้ย โอ้ยเอ๊ะ โอ้ยโอ้ย ไปเหล็กละ ไปเก็บเพชรก่อน อัศวินมันน่าจะมีของอยู่ในบ้านไปดู คิดอัศวินได้อันนี้นะครับ โอ้ตุ๊กตาบูดู ตุ๊กตาบูดูโคตรแรง โอ้โอ้โอ้โคตรแรง นี่ตุ๊กตาบูดูใช่ ตุ๊กตาบูดูก็ยังดี มาเนี่ย ฉันมีตุ๊กตาบูดูแฮ่ อัศวินหมดแล้วหรอ หมดแล้วหรอ ยังไม่หมดแฮะ น่าจะขึ้นไป มีทาง โอ้ยโอ้โอ้ดาบซอสเซน จะมีชุดเกราะเทพขนาดไหน มันก็ยังตีแรงอยู่ดี อยากตาย ตายอยากตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมีดาบเทพเฟ้ย กูดาบเทพไอ้เหี้ยกูดาบเทพ ตายตายหมด ตายหมด ตายหมด ตายหมดโอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บโอ้โหโอ้โหเจ็บ เจ็บชิบหาย ลีเลือดสิวะ ว่าอะไรกูมีตุ๊กตาวูดูกูไม่กลัว ไม่กลัวโว้ย มีตุ๊กตาวูดูไอ้สัตว์ พวกมันอยู่เป็นกองทัพเลยสัตว์ โอ้อยู่กองทัพมันยิงกูเข้าได้ไงวะ กูมีตุ๊กตาวูดูเลยเว้ยมันยิงกูเข้าได้ไงวะโอ้ยโอ้กลับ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  มันยุ่งไอ้สัตว์ กูเจ็บโคตร คิวต่อไปจะเป็นมึงโอ้เกรซอสเกรซอสโอ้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 เด็กผีเด็กเป็ดเด็กเป็ดเด็กเป็ดมาอะไร ตุ๊กตาวูดูสัตว์ พ่อตาย กูตายใช่ ไปตาย เหี้ยกูตุ๊กตาวูดู ไปตายไอ้เหี้ย ดอกเต็มรองเท้าสัตว์ไม่ดอกของไอ้เหี้ย What the fuck อะไรวะนั่นน่ะไอ้เหี้ยหอคอยแปลกปลอม แดกมันฝรั่ง ไอ้สัสแม่งอยู่ตรงนี้เลย ไปใต้ domination domination เป็นแบบนั้นดีกว่า ว้าว domination domination แดกขนมปัง อะไรอะไรก็อร่อยไม่เท่าขนมปัง โอ้โหกองทัพเลย โอ้ตุ๊กตาวูดูมีตุ๊กตาวูดูไม่กลัวตายกูไม่กลัวตายกูมีตุ๊กตาวูดู ตายตายไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยไปตายมึงด้วยไอ้สัสมึงด้วย ไปตายกับตุ๊กตาวูดูไปหมดแล้วมั้ง ในที่สุดฉันก็พิชิตได้ โอ้มีทางขึ้นละไปกันเลย ตุ๊กตาวูดู ตุ๊กตาวูดู ละ เนี่ยแปลกปลอมมากกว่าเพื่อนเลย หอคอย หัวคุย โอ้ Domination Domination จะตายพวกนี้ไม่ได้นะ ต้องค้าอาวุธเด่นละ กองครับ ข้าขอชุดเกาะดีๆ
อืม ด้วย ลงไปกินก๋วยเตี๋ยว
โอเค
เตี๋ยวที่หัวหนัก
เป็นกูอยากโยนมันทิ้ง อย่างนี้สิ วันนี้เราจะไปพิชิตหอคอย หรือหัวควย กูก็ไม่เข้าใจ มา ไม่อยากไปหอคอยมันน่าเบื่อ อู้หวัดดีอัศวิน อัศวินโอ้มันยิงธนูได้ ไปกันเลยอัศวิน ไม่ได้ครับโอ้โหมันยังตีแรงเหมือนเดิมเลยไปเลยไปกันเลยครับมาดิมาดิ ขี่ม้าล่างเกงมาดิ ตาย นักธนูหัว อะไรบ้านไวกิ้งเหรอ ไม่ได้เอาเตียงนอนมา ไอ้เหี้ยแม่มอสตัวเท่าควาย ตาย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไส้ขอบสองตัวไอ้เหี้ยไส้ขอบไอ้สัตว์ แม่งไส้ขอบตัวเริ่มไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมุนคอ360องศา ตายสิไอ้เหี้ย ตาย ขออนุญาตนะครับเราไม่ได้เล่น100 วันจริงๆก็เราไม่ได้เล่นเพื่อความสนุกเราเล่นแค่ เราแค่เล่นเพื่อความสนุกไม่ได้จริงจังมาก อะไรนะแมงป่องตี โอ้กระสุนกู นี่ยังไม่ดอกพี่อะไรเลย ไหนไซคอบที่เขาเรียกกันว่าเก่งนักเก่งหนา กูจะลองไปดวลดู เก่งหนาเฮียอะไรโดนแมงป่องต่อยสัตว์ สุสานเหรอ เฮียโดนแมงป่องต่อย อัศวินหาพ่อ ก็ดี ไม่เอาเนื้อ แมงป่องตายยังตีแมงป่องไม่ได้อีกเหรอ กูไปช่วยแมงป่องดีกว่า มึงด้วย กอด ฮ่าฮ่าปัญญาอ่อน ว่าไงแมงป่อง บ้านไวกิ้ง กูรู้สึกมันได้เสียง มันเสียงอภิมหาบอส แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้นี่เหรอบ้านไวกิ้ง หน้าตาโคตรอุบาท โคตรอุบาทเลยหน้าตาไวกิ้ง เดี๋ยว ตึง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  มันมีอะไรนะ ดู เลข เอาขวานมาด้วยเพื่อตัดต้นไม้ ได้ กูยังไม่รู้กูจะเอาหนังมาทำเฮ้ยเก็บหนังก่อน หนังดีอย่างนี้เลย มันจีดูใครไปเอาอยู่มาบล็อกวะไปตายซะไวกิ้ง หนังจระเข้ เหรอ โอ้ไวกิ้ง กะ รองเท้าไวกิ้งกะ นี่บ้าน โอ้ my god ไวกิ้งไวกิ้งไวกิ้ง กูแดกอาหารด่วนเลยค่ะ ธนูก็ดีนะ ชุดเกาะหนังเนี่ยนะ มันจะเอามาทำเบื้อกอะไรได้ หนังจระเข้ด้วยสิด้วย ลาพิษอาจจะได้ใช้เก็บไว้ก่อนกัน ฮะ โอ้ของเต็ม มันจะทิ้งเลยดีนะอ๋อรู้แล้วเราจะทิ้ง เฮ้ยไวกิ้ง ไวกิ้งเหรอไวกิ้งเหรอ แม่มด โอ้ฉันติดอยู่ในเฮือกเขาหิมาลัย ตาย อะไรนะซากกระดูกเหรอ ฉันมองไม่ชัด เดี๋ยว กูรู้สาเหตุแล้วทำไมมีโครงกระดูก โอ้ฟรอสมาฟรอสมา ฟรอสมาไม่ จะฆ่ามึง ไอ้เหี้ยมันตื่นแล้ว ไอ้สัตว์มันตื่นแล้ว มันมาหากูดิ กูอยู่ทางนี้ อ๋อกูลืมไปฟอสมาไม่รับ damage จากธนู กูมึงตายมากอ๋อมันดูดกูมันดูดกู oh my god มันดูดกูมันดูดกูไอ้เหี้ยดูดกูไอ้สัตว์แม่งดูดกูได้ด้วย โอ้น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง ไอ้เหี้ยฟอสมอ ไว้ชีวิตกูด้วย ไว้ชีวิตกูด้วยกูยังไม่อยากตาย มันไม่รับ damage จากธนู มึงอย่ามาพ่นไฟใส่กูไอ้สัตว์ กูขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษมึงอย่ามาย่ำย่ำย่ำ กูอยากเอาธนูยิงมึงหน้าแต่กูคงจะยิงไม่ได้ โอ้โอ้มันแรงแรง มึงแดกที่อะไร มึงโชว์มึงแดกอะไรได้ มันยืน ชีต้าไอ้เหี้ยชีต้าสัตว์ชีต้าสัตว์ ชีต้าไอ้เหี้ย โอ๊ยว่าแล้วมึงจะทำเหี้ยอะไรแม่ง ขอร้องไว้ชีวิตกูด้วย กูยังไม่อยากตาย ขอร้อง ไว้ชีวิตกูเถอะนะ จะไว้ชีวิตมึงได้ไหม มันยืนมันยืนมันยืนถอยหลังมันยืนมันยืน มันยืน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  ตาย โคตรเท่ เอาน้ำแข็งมา กูอยากได้ไอซิ่งน้ำแข็งมึง ขอบใจ นี่สิถึงจะเรียกว่าของเทพเจ้า ชายผู้ล้มคอสมอเป็นชายที่เหนือชาย ชายเหนือชายมันมีที่ไหนวะ หรือมีวะไม่เข้าใจ ไอซิ่งน้ำแข็ง แม้แต่ความตายยังหยุดกูได้เอ้ยหยุดกูไม่ได้เอ้ยหยุดกูได้ดิถูกแล้วความตายหยุดใครๆก็ได้ หอคอย ลองเข้าไปดูก็แล้วกันไม่เสียหาย โอ้ยมันช่างหนาเหลือเกิน ไปตายใช่ ไม่ดีกันอยู่ โอ้อันธนูอาเชอร์ ไอ้เหี้ยเลิกยิงกูกูเจ็บ ไอ้สัตว์โคตรเจ็บเลยหอคอยมันพ่องโหดขนาดนี้ มึงยังตามกูมาอีกเหรอไอ้เหี้ย อย่ามาตีกู ไอ้สัตว์เกือบตาย กูจะล้มสมากินร็อกให้ดูไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยมาตั้งไหน โอ้ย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  แม่งยิงโคตรเจ็บเลยธนูบ้านพ่องเขาเจ็บขนาดนี้ไอ้สัตว์ ยิงโคตรเจ็บเลยเหี้ย ธนูพ่องอะโคตรเจ็บ ด้านบนยังเหลือใครอยู่วะโอ้ย ใครอยู่ไหม ก็ดีนะลูกธนู ลงไม่กล้าลงต้องลงแบบนี้ไม่กล้ากระโดดเดี๋ยวตาย ก็เดินทางต่อเลย หิมะช่างหนาวเหน็บแห่งความแสดง หิมะทั้งหลายจงหยุดออกไป ขอใหม่นะ หิมะทั้งหลายจงหยุดออกไป ไอ้เหี้ยโคตรหนาว เฮ้ยหนาวบ้า โคตรหนาว หิมะ มันแหลกฮะก็ขออภัยนะแต่เครื่องผมมันแหลกต้องใช้น้ำยาตัวช่วย โอเคขอบคุณสวรรค์ แหลกมากเลย ฮะ แมงปอมึงอยากโดนคอสบอกูไหม บอลอตอ เอาไปกิน ไอ้เหี้ยไม่มีผล ไอ้เหี้ย มาใกล้ ถอยหลังถอยหลังถอยหลังกระโดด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 มันจะยืน ถอยหลังถอยหลังด่วนถอยหลังด่วนถอยหลังด่วน ไม่อย่าเดินมาหากูดิไอ้เหี้ยเดินหนุ่มๆแม่งก็โหดไอ้สัส นั่งลง นั่งลง อ๋อไม่ฟังกูเหี้ยไอ้เหี้ยไม่ฟังไม่ฟังเออค่อยมาชั่ว ไปตายไปเหี้ยคอสมอไปตาย ขออันน้ำแข็งด้วยขอบคุณ อันเก่ามันเชย เอาหนูไปตาย นั่นไง สถานที่อะไร ที่อาศัยของไอ้พวกชนเผ่าอะ ไม่ใช่บาลาโควาใช่ไหม โอ้ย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  มึงจะกูเจอมาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูจะเว้นหน้ามาสนใจมึงก็แล้วกัน ไปไกลตีนกูกูไม่อยากเจอมึงขอร้องนะ ไปไกลตีนกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก้อนมอ ไอ้เหี้ยก้อนมอ มึงไปไกลตีนกู กูฆ่ามึงด้วยธนูก็ไม่ได้ธนูมันทำอัน damage กับมึงไอ้เหี้ย มีเต็นท์ด้วย อะไรเนี่ยชุดเกราะบ้าบออะไร mending เหรอ ยังตีบวกไม่ได้หรอกตอนนี้ เราคงตีบวกจะไม่ได้ มันควรจะมีทางขึ้น ไอ้เหี้ยโคตรมอ ไอ้สัตว์คอสมอสองตัวไอ้สัตว์ แม่งก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ อยากไปแล้ว ขึ้นไป หาพ่อไอ้พี่ อ๋อกวนตีนกูแล้วทีนี้กวนตีนกูแล้ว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  สัตว์ ไอ้ เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่อยู่แม่งกลับได้สัตว์ อยู่ใกล้กูไอ้เหี้ย มีตัวนึงตื่นอ่ะ ไปละ ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อาศัยในหอคอยเลยดีละ ไว้ EP หน้าแล้วกัน ก็ขอกราบจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับไปเจอกันใหม่ใน EP 2นะครับ